ก็เป็นเป็นเรื่องที่ที่น่ายินดีนะครับที่ทาง Big C Marché นะครับถือว่าเป็น เป็น เป็นร้าน ที่ทันสมัยนะครับแล้วก็ เป็นคอนเซ็ปต์ใหม่ของบิ๊กซี แล้วก็เป็นแห่งที่สอง นะครับของประเทศไทยเพราะถือว่าเป็นพรีเมียมที่สุดของ Big C Marché นะครับอยู่ที่ One Bangkok แล้วก็มาเปิดแห่งที่สองที่หัวหินเนี่ยถือว่าเป็นการแสดงออกถึง การมาเสริมสร้างศักยภาพ เมืองหัวหินนะครับซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วก็การมาของ Big C Marché เนี่ยเป็นการยกระดับ นะครับความเป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วก็เป็นการสร้างไลฟ์สไตล์ใหม่ ให้กับนักท่องเที่ยวรวมทั้งพี่น้องประชาชนชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศที่อยู่ที่ที่ที่เมืองหัวหิน นะครับแล้วก็ผมก็คิดว่าวันนี้เนี่ยเรื่องการท่องเที่ยวก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ดังนั้นการที่บิ๊กซีเนี่ยขยายการลงทุน แล้วก็มาอยู่ในเมืองท่องเที่ยวเป็นการแสดงออกถึงความมั่นใจในระบบ เศรษฐกิจของประเทศด้วย แล้วก็เป็นการส่งเสริมในเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวซึ่งวันนี้เป็นจุดแข็งที่สุดของประเทศไทย ครับแล้วก็เมืองหัวหินก็เป็นเมืองที่มีศักยภาพ นะครับสูงสุดเมืองหนึ่งในการที่เป็นเมืองท่องเที่ยว ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ช่วยกันแสดงออกถึงความมั่นใจต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศ และก็เป็นการแสดงออกถึงการส่งเสริมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและก็การสร้างหัวหินให้เป็น destination ครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับทาง Big C Marché นะฮะที่ที่ที่ขยายกิจการนะครับก็ก็การขยายกิจการเยอะๆเนี่ยอย่างน้อยผู้ประกอบการก็มีความมั่นใจว่าเออเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยยังดีอยู่นะนะครับเพราะบิ๊กซีขยายกิจการแต่ถ้าเกิดทุกคนเลิกทุกคนปลดกันหมดเนี่ยก็จะเป็นสัญญาณไม่ดี
พี่พี่มีคำถามท่านเพิ่มเติมไหมคะ
ว่าไงนะ
ทั้งบิ๊กซีทั้งบลูพอร์ตนะครับมีการ การท่องเที่ยวยังไงพัฒนาการ
อ๋อผมว่าก็ก็ก็ เมืองหัวหินนี่ก็ต้องถือว่าเป็นเมืองที่ เป็นเมืองที่ได้รักษา ความเรียบร้อยรักษาของเก่าๆของเมืองเอาไว้แล้วก็บรรยากาศบ้านเมือง ก็มีความสวยงามมีการอนุรักษ์ตึกรามบ้านช่องร้านอาหารเก่าๆนะครับแล้วก็ความสวยงามของหาดทรายต่างๆแต่ว่าขณะเดียวกันความทันสมัยก็เป็นเรื่องที่จะต้องเสริมนะครับตามไลฟ์สไตล์ของนักท่องเที่ยวรุ่นใหม่ นั้นเนี่ยบลูพอร์ตก็ถือว่าเป็นสถานที่นะครับที่ที่สำคัญแห่งหนึ่งเป็น เป็น destination ของนักท่องเที่ยวฉะนั้นการที่บิ๊กซีมาอยู่ร่วมกับบลูพอร์ตเนี่ย มันก็เป็นเป็นการเอาจุดแข็งของของของทั้งสองทั้งสองกิจการเนี่ยมารวมกันไว้ ที่จะทำให้เมืองหัวหินเนี่ย มีมีความน่าอยู่มีความพร้อมนะครับสามารถจะบอกกับผู้คนบอกกับนักท่องเที่ยวว่ามาเที่ยวที่หัวหินเนี่ยมีความทันสมัยนะมีทั้งบิ๊กซีมีทั้งบลูพอร์ต